สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับช่อง RadaRawynn TV นะครับ
กล้องอยู่ข้างบนนี้
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรไปดูกันเลย วันนี้เราก็จะมารีวิวแมวกันนะครับ และวันมันจะเป็นอะไรบ้าง ไปชมกันเลย
กัน อยู่เลยนะคะ ก็เริ่มจากคอนโดแมวก่อนค่ะ น้องเข้าไปทางนี้ก่อนเนี่ย ตอนแรกน้องมังกรมันอยู่กับน้องนะที่น้องฮารุยังอยู่ ฮารุออกมาหน่อยลูก วิน วินถ่ายคลิปหน่อยดิ เดี๋ยวพี่จะอุ้มฮารุ นี่นะคะ พี่นาดากำลังอุ้มน้องฮารุอยู่นะครับ นี่นะครับน้องฮารุชื่อแสนน่าจะน่ารัก เดี๋ยวจะเราดูนะ เดี๋ยวผมออกไปก่อน ออกไปสัก
ก็คือพี่ลุกไม่ได้
ใช่แล้วครับพี่ลาดาเขาลุกไม่ได้ นี่นะคะน้องฮารุ จุ๊บจุ๊บจุ๊บน้องจะเดินไปแล้ว
แล้วหนูน่ารักหรือเปล่าหนูน่ารักหรือเปล่า
นั่งลง นั่งลง นู้น น้ำน้ำน้ำ
น่ารักไหม
อ่ะ
ดูหนูเต้นนะ อาจาจาตามีเบอาตามาตามีเบ เป็นไงเป็นไง
เออเออ
อยากลงไปนอนที่เดิมอ่ะ
ได้ละ
อยากไปจุ๊บ หนูอยากไปอ่ะ
มาที่
ไม่เอาไปอยู่ข้างนอกดีกว่า
เอาทำไมอะคะลูกล่ะ ถ้างั้นไปตัวต่อไปกันเลยดู ป้า และมาอยู่ มีแค่ตัวเดียวที่อยู่ในที่นี่นะคะ มีแค่ตัวเดียวจริงๆ แต่นี่คือที่นอนแมวครั้งล่าสุดที่มานอนนะคะ
มา
มาอยู่กันที่เกม Minecraft กันค่ะ ไป
ตัวกลางมากเลยแม่ครับ เราเปลี่ยนตัวแป๊บ
วินต้องรู้จักล้อหน่อยสิ
ทำไมเปลี่ยนตัว
โอเคนะคะ แล้วก็จะเอาตาสีเขียวนะคะ
โอตาสีเขียว
เข้าเกมกันเลยนะคะ เข้าเข้า
อันนี้
world นั้นค่ะ
คิดว่าเราจะไปโผล่ที่หมู่บ้านใช่ไหมครับ ไม่เลยนะครับ
เราไปโผล่ที่อาณาจักรแมวค่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
โหลดอยู่
กำลัง loading ที่คอสครับ
วินไม่ ทำไมไม่เปิดให้ดูล่ะ
พี่นะครับ
กำลัง loading record อยู่นะคะ พอดีมือจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่าย
มือผมไม่เนี่ย
<laughs> ตลก มาเริ่มทำ
รอรอรอ
เสร็จหรือยังนะ เราไปโผล่ที่อาณาจักรแมวเราไปโผล่ที่อาณาจักรแมวจริง นี่นะคะ เราโผล่ในน้ำแต่ว่าข้างนอกเป็นอาณาจักรแมว
เห็นแมวไหมครับ
ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะคะ นี่ค่ะอาณาจักรแมว
โอ้ โห
ไปดูหน่อยสิมีแมวอะไรบ้าง
ไป นี่มังกรกับที่เราทำไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ หลังจากทำอี
ไม่ใช่วิน
พี นั้นจบผมก็ทำ
คนเขา คนเขาไม่เข้าใจวินเอ้ย
แมว
คนเขาไม่เข้าใจเพราะว่าเราลบทุกอย่างทิ้งหมดแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายนะ
อ๋อนี่คือ
น้อง
แมวจาก ที่เราสร้างขึ้นมานะคะในอาณาจักรแมว
ฮารุมังกรแล้วก็โมโม่ค่ะ
และนี่นะครับแมวคอยาวที่ผมสร้าง
พี่ก็เลยให้ศูนย์คะแนน นี่ก็จะเป็นแมวคุณหมอนะคะ แล้วก็มีห้องหัวใจที่มีแมวมาประชุมด้วยค่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยววินลองเข้าไปดิ
ใช่ มันมี ถ้าทุกคนเจอแบบนี้นะครับโอ้โห
นี่นะคะ แมวเราออกมาแล้วค่ะ เข้าไปในนี้นะคะ ก็จะมีแบบ แมวนะคะ นี่ไงไอ้วินไป
สโลโมชั่นเลยอ่ะ
หนูวินไปตีน้องแมวทำไมอ่ะ
ยะตารัก
ปิดบ้านเลย
นี่นะครับไปดูตัวต่อไปกัน นี่นะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นแมวคริสต์มาสกับแมวใส่เอลิท่านะครับ
เพราะว่าเรากลัวน้ำเราก็จะกระโดดข้ามน้ำค่ะ
แล้วผมก็ตกน้ำ
ตกน้ำแทนแมว
หาแมวจ้าเกิน ไปไปไป
นี่นะคะ แมวเราก็มาแล้วนะคะ
อุ้ย
แล้ววินก็เผลอไปตีมันอีกแล้ว
อ้าวก็ไม่เห็นให้มาอยู่บนตัวแมว
ถ้างั้นเราไปรีวิวแมวตัวต่อไปกันเลยนะคะ แมวอยู่บนเขาวิน
อ่าวินรู้แหละ นั่นไงครับผมเห็นจริงๆด้วย ว่าแล้วผมไม่ได้ตาฝาด นี่นะครับซูมเป็นซูมเป็น ซูมเป็นแมวนี้นะครับ ก็จะมีแมวอีกอีกสองตัวนะครับ นี่นะครับ ทุกคนจะอาจสังเกตดูนะครับว่าเกือบทุกที่เนี่ยเราปักท็อตไว้เพื่อให้มันสว่างไงครับ
ไว้สำหรับแมวด้วยค่ะ
เอิม
ใต้น้ำก็มีวินไม่เชื่อไปดู
ใช่ผมเห็นละสีสองปักสว่าง
ให้ทุกคนดูสิวิน ไม่งั้นเดี๋ยวคุณไม่เชื่อนี่นะนี่นะคะ
นี่นะครับทำไว้เยอะเลย นี่แมวอยู่ในน้ำ เอ๊ะผมลืมรีวิวรีวิวแมวตัวนี้เลย อยู่ใกล้ซะด้วย นี่นะครับแมวตัวนี้ก็จะเป็นแมวอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียงแค่นี้นะ
ยัง
วิน
ก็ ก็น่าจะใช่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวเราไปจบคลิปด้วยกันเลยไป
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปของเรานะครับ ถ้าถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำเพื่อให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะคะ
แล้วก็ไว้สำหรับให้มังกรกับมูมูออกมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะเห็นแมวกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย